ที่ดินราคาถูก อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ล้อมรอบด้วยธรรมชาติและเทือกเขาอันสวยงาม อยู่ใกล้ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นปั๊มน้ำมันและตลาดสด ซื้อวันนี้มีแถมเพียบเลย ล็อกละ 1-2 ไร่ เหลือเพียง 6 แปลงสุดท้าย เริ่มต้นไร่ละ 200,000 กว่าเท่านั้น พร้อมแล้วจับจองกันได้เลย
สวัสดีครับโอ้ดูที่อยู่ที่ไหนพี่วันนี้
สวัสดีครับ อุทีเทวัยอุทัยเทวี
นี่อะไรนะ
จังหวัดอุทัยธานี
ครับผม
ใครต้องการหาที่ดินขนาดพอเหมาะ
ครับผม
1 ไร่
1ไร่เท่านั้น
เรามีแล้ว
สำหรับ
ราคาถูกด้วย เกริ่นๆไว้ก่อน แถมล้อมรั้ว
แถมล้อมรั้วเลยเหรอ
ล้อมรั้วเลย
อยู่อำเภออะไร
อำเภอบ้านไร่
บ้านไร่ตำบล
เมืองการุ้งนะ เอางี้ เราอยู่ห่างจากจุดที่ดินเนี่ยประมาณ 3-4 โล
จะบอกว่าตรงนี้คือ
ตลาด
ตลาดนะ
ดูเซเว่นนู่น
นี่เซเว่นอยู่นี่
ฝั่งนู้นเห็นไหมเป็นปั๊มเชลประมาณ300 เมตร
300 เมตรอยู่นู่นนะ
300 เมตร ใครเดือดร้อนเรื่องเงินนะ นี่มีสีสวัสดิ์ด้วยนะเงินสดทันใจ
นะฮะ
และเช่นเคยครับ
ครับ
เจ้าของแปลง
น่ะ
ต้องบอกว่าคนนี้จัดทีไรแป๊บเดียวเกลี้ยง เพราะว่าเขาถูกมาก
ใช่เชิญเขาดีกว่า
คุณหนึ่งสวัสดีครับ
มาแล้วครับโอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตะกี้หาอะไรกินอยู่เซเว่นใช่ไหมฮะตะกี้เห็นแวบๆมันใกล้มากเลยนะ
ครับ สะดวกสบายซื้อได้เลย ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวจะให้มาดูนี่คุณหนึ่งอันนี้คือซอยที่เราจะเข้าไปที่ดินใช่ไหม
นะฮะ
ใช่ครับ ซอย7ครับ ตำบลกาลุง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยครับ ตรงไปอย่างเดียว 4 กิโลกว่าๆถึงเลยครับ
เซเว่นอยู่เนี้ยเข้าไปซอยเนี้ย
มีคนสงสัยว่าเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นลูกรังเป็นอะไรหรือเปล่า
เข้าไปแล้วก็ถนนดีแบบนี้ตลอดทั้งเส้นเลยครับ
ตลอดเส้นเลย ได้ข่าวว่าวันนี้มีแถมล้อมรั้วด้วยใช่ไหม
ใช่ ก็คือจะมีโปรโมชั่นล้อมรั้วคาร์บอยตรง4มุมนะครับ ถมดินให้ 50 ตารางวา
50 ตารางวาอ๋อสำหรับ
ใช่ แล้วก็มีศาลาไม้ไผ่ด้วยสำหรับแปลงตัวแบบครับ
อ
ตัวอย่างแปลงตัวอย่าง
๋อคือถ้าใครจองแปลงนั้นก็ได้ไปเลย
ใช่ใช่ครับ
มีทั้งหมดกี่แปลงครับ
ทั้งหมด 8 แปลงครับ
มีทั้งหมด8แปลงแต่ซุ้มเนี่ยมี2แปลงใครมาก่อนได้ก่อน
ครับผม ใครมาก่อนได้ก่อนนะ
มีหลายๆคนถามว่าอยากจะมาจ่ายตลาดอะไรเงี้ยมีไหมมีไหม
ครับ เช้าเช้าอ่ะ
ตลาดสดตอนเช้าเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้เลย
มีทุกเช้าวันอาทิตย์
นะฮะ
ส่วนใครออกมาหาซื้อของกินเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยตลาดมีทุเรียนนู่นน่ะนะฮะที่ดินสวยไหมคุณหนึ่ง
สวยมาก
สวยมาก
คือช่วงเนี้ยเราเว้นระยะกันโควิดนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
แต่ที่ดินเนี่ยคนมาดูไม่มีเว้นระยะเลยครับ มากันติดๆเลยครับ <laughs> ยกนิ้วให้
นี่ รีบโทรมารีบโทรมานะ
เรื่องวิวครับ เรื่องวิวสุดยอดมาก
ที่บอกว่าเห็นเทือกเขาเลยนะ
เทือกเขาครับ เป็นเทือกครับ ไม่ใช่ภูเขาลูกเดียวนะเทือกเขา
เป็นเทือกเลยเหรอ
<laughs> ครับเทือกเขา
ต้องไปดูแล้วล่ะไปดูกันดีกว่าไป
ครับผม ไป
ขึ้นรถขึ้นรถ
ครับไปชมกันเลยครับ
ตะกี้เราเพิ่งผ่านเนี่ยเทศบาลใช่ไหม
ครับผมตำบล
เมืองการุ้ง เข้ามาเซเว่นไม่ถึงกิโลอ่ะถึงนี่แล้วแสดงว่ามันก็จะห่างจากที่ดินที่เราจะไปดูเนี่ยประมาณ3 โล ดูถนนนะนี่อย่างนี้ตลอดสายนะบอกให้มีไฟมีอะไรพร้อมเลยครับอุ้ยฝั่งข้างหน้าเห็นเทือกเขาไหมเห็นเทือกเขาไหม
โอ้โหมันคือบรรยากาศเว้ย
ดูดิ ว้า
เป็นบรรยากาศเว้ยโอ้โหบรรยากาศดีว่ะ
ว้า อุ้ยอุทัยมีด้วยเหรอ
เอออุทัยเป็นเทือกเขาด้วยเหรอ
เฮ้ยอุทัยมีอย่างงี้ด้วยเหรอเพิ่งรู้ว่า
นี่รถสวนกันได้นะ
ดูถนนรถสวนสบายเลยนะเนี่ยเห็นไหม
ครับ
จำไว้นะฮะถ้าสมมติว่าเราซื้อที่ดินต่อใครแล้วเราไปซื้อที่ดินที่เขาปลูกต้นยูคาลิปตัสเรียกอย่างคือต้นกระดาษต้นแบบนี้มันจะไม่ดีเท่าไหร่
มันจะ
มันดีแหละมันดีเป็นพืชเศรษฐกิจแหละ
ไม่ดีต่อดิน
มันจะไม่ดีต่อดินมันจะดูดซึมสารอาหารทั้งหมดไปมันจะทำให้ปลูกอะไรไม่ค่อยได้นะฮะโอ้นี่เหรอเฮ้ยสวย
อ๋อ ครับ
ถึงแล้วนี่ ดูดิเทือกเขาเลยนะฮะ
ดูฮะ
ชาวบ้านเรียกกันเขาตำแยครับ
เขาตำแยเป็นเทือกเขานะ
แล้วหลังจากเทือกเขาเนี่ยมันเป็นเทือกเขาถนนธงชัยพี่ที่ต่อไปทางแม่สอดแม่อะไรได้ดูเทือกเลยฮะคุณผู้ชมสวยอ่ะมันไม่รู้จะบรรยายยังไง
<laughs> ยกมาทั้งเชือก
มันยกมาทางเทือก
ไม่ได้มาแค่ลูกเดียว
มันมาทางเทือกเขาเลยอ่ะ
แปลงนี้ผมต้องบอกเลยเหมาะสำหรับคนที่อยากได้ที่ดินแปลงไม่ใหญ่มาก1ไร่เศษเริ่มต้นที่ 285,000 บาทนะฮะในนี้เริ่มแปลงหนึ่งเลยนี่แปลงที่1เนี่ยคือ2ไร่1งานกับ50วานะฮะ
อืม ครับ
ใช่ครับ
แปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงไฮไลท์เลยนะผม
อืม
ใช่ครับ
บอกอย่างนี้เลยเพราะว่ามันติดถนนสาธารณะ2ด้านนะฮะด้านแรกคือ30กว่าเมตรถูกไหมฮะ
ครับ
ครับ
ติดถนนลาดยางด้านหนึ่งคือติดถนนหินคลุกถนนสาธารณะภายในโครงการนะ
ครับแล้วก็แปลงเนี่ยแถมในส่วนรั้วคาร์บอย4มุม
โอ้
4มุมคือตรงนี้ถูกไหม
ครับ2เมตร50 2เมตร50แล้วก็ตรงบริเวณตรงกลางเนี่ยอีกประมาณ5เมตร
ครับ
ครับ
เอาให้ดูเป็นสัดเป็นส่วน
เป็นสัดเป็นส่วนคือมีหลักเขตเรียบร้อย
อ่า
อ๋อโอเคเสาไฟฟ้าอยู่นี่เลยนะ
ครับผม
อยู่ตรงนี้เลยครับ
นี่
โอเค2ไร่1งานกับ50วานะ
ใช่ครับ
ไร่ละเท่าไหร่ครับ
325,000 บาทครับ
อ๋อ 325,000 ก็ต้องเข้าใจนะเพราะว่ามันติดถนน2ด้านเลยนะฮะ
ครับผม
ใช่เพราะว่าเป็นเฉือนหัวเลยครับเฉือนหัว
เฉียนหัวใช่ใช่ใช่
เฉือนหัวเลย
ครับ
แล้วดูหน้าแปลงเราหันออกไปเราจะเห็นแบบนี้เลยดูดิอันนี้เทือกเขาแบบ ผมว่าตอนเย็นนี่ สุดยอดกว่านี้นะบรรยากาศ
เนาะ
ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นถนนหินคลุกนะ
ครับ
กว้าง5เมตร
กว้าง 5เมตรครับ
นะฮะ อันนี้เราบดอัดให้แน่นเลยใช่ไหมครับ
บดอัดให้แน่นครับอันนี้กำลังทำอยู่เลยครับ
ซึ่งที่ดินอันเนี้ยมันระนาบเดียวกันได้ไหมเรียกว่า
ต่ำกว่าเล็กน้อย
เล็กน้อย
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 ครับ
คือที่ดินเราอยู่บริเวณเนินเขาครับมันเวลาเราวิ่งจากลาดยางมามันจะมีขึ้นมีลงขึ้นตรงเนี้ยเนินพอดี
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
สูงมากสูงกว่าระดับอื่นประมาณเมตรกว่า2เมตรเลยครับ
เพราะฉะนั้นเวลาฝนตกนะฮะน้ำก็จะไหลออก
ออกไปทางอื่น
ทางอื่นหมดเลยนะฮะ
<laughs> ถูกต้อง
น้ำก็จะไม่มาทางนี้นะ
อ๋อ
ถูกต้อง
ครับผม
ไปดูแปลง2แปลง3แปลง4นะฮะที่ขนาด1ไร่เศษๆนะ
1ไร่2งานครับ
1ไร่2งาน1ไร่1งานก็มีแปลงที่4ถูกไหม
แปลงที่4ครับ
มันก็ได้อีกฟิลหนึ่งสำหรับแปลงที่อยู่ด้านในนะฮะ
เพราะว่าราคาแปลงที่2เนี่ยจะถูกกว่าด้วยครับคือ 315,000 บาทต่อไร่
ตกไร่ละ
ตกไร่ละ 315,000 บาทเนื้อที่ไร่ครึ่งครับ
ไร่ครึ่งนะ
ครับแล้วก็มีรั้วคาร์บอยให้เหมือนกันแถมฟรี
โอเค คือแปลงอะไรบ้างที่แถมรั้วครับ
แปลง1 2 3 4
1 2 3 4แถมรั้วนะ
อืม
ราคาเน็ตแล้วรวมโอนรวมทุกอย่างนะ
ครับ ครับ
ครับ
พูดถึงเรื่องทิศกันก็คือด้านนั้นคือทิศตะวันตก
ครับ นี่ทางตกอยู่นี่
ตะวันตกอยู่นี่
ครับ
ตะวันออกนะฮะ
ตะวันออกนะฮะ
ซึ่งตอนเย็นๆน่ะถ้าเราหันมองไปทางเนี้ยพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน
โอ้โห
แล้วมีเทือกเขาอ่ะ
มันช่างเป็นบรรยากาศที่แบบเนาะ
คล้ายๆดูพระอาทิตย์ตกดินอ่ะ
ดูพระอาทิตย์ตกดิน
อารมณ์ประมาณนั้น
คือใช่คือผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็นหน้าหนาวอะครับคือหมอกอะที่ลงมาจากภูเขาอะครับกลิ่นอายลงมาปกคลุมตรงนี้เลยครับ
หมอก
โอ้โห
คือตอนเช้าๆตี 5 6 โมงเนี่ยครับคือแบบเป็นบรรยากาศหมอกเลยครับ
เหมือนเหนือเลยเพราะงั้น
เหมือนเหนือเลย
ถ้าคิดสภาพนะคุณผู้ชม ถ้าแบบซื้อบ้านซื้อที่ดินตรงนี้นะแล้วปลูกบ้านนะบรรยากาศหน้าหนาวนะมีหมอกมีแบบ
<laughs>
เช้าเย็นๆนะโอ้โหแจ่ม
แปลงที่1 2 3 4เนี่ย จะติดกันอย่างนี้เลยนะแล้วก็ลึกประมาณเดียวกันหมดถูกไหมฮะประมาณ 30กว่าเมตร
ถูกต้อง ใช่ใช่ครับ 35 เมตร
35 เมตรแต่หน้ากว้างเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันเพราะว่าขนาด
ขนาด
ใช่หน้า
ต่างกัน
ต่างกัน
กว้างนี่จะอยู่ประมาณ80-90 เมตรใช่ครับ
ต่อแปลงนะฮะ
คือติดกับถนนสาธารณะอย่างนี้เลยหน้ากว้างเลยจะปลูกบ้านโซนไหนจัดต้นไม้โซนไหนก็ได้
ลักษณะพื้นที่ดินที่ดีนะมันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยเราซื้อไป2 ไร่ใช่ไหม
ครับ
เราอยากจะแบ่งขายไร่หนึ่งเราตัดง่ายๆเลย
ใช่ง่ายเลยคือตัด
นึกออกไหม
ใช่
งี้เลย
คือแบ่งให้ลูกแบ่งให้หลานให้ครอบครัวได้เลย
แบ่ง มัน ตัดง่ายอ่ะถ้าเป็นที่ดินหน้ากว้างติดถนนแบบนี้นะ
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่แปลง3และแปลง4อยู่นู้นนะตอนนี้เขากำลังขุดบ่อเป็นแปลงโมเดลถูกไหมคุณหนึ่ง
ใช่ครับเป็นแปลงโมเดลครับ
แปลงนี้จะขุดบ่อให้
ใช่ครับ
แล้วก็เอาดินตรงนี้ไปถมที่ปลูกบ้าน
ผมให้ 50 ตารางวา
คือแบบนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
สำหรับปลูกบ้านไง
เดี๋ยวมีศาลาไม้ไผ่แถมให้ด้วยครับ
อันนี้มีแถมศาลาไม้ไผ่รั้วคาร์บอยมีไหม
ใช่ มีรั้วคาวบอยด้วยครับ
มีรั้วคาร์บอยนะฮะขนาด1 ไร่ 2 งาน
อันนี้แถมเฉพาะแปลง3กับแปลง4อะพี่
เรียกว่าแปลงโมเดลดีกว่า
เรียกว่าแปลงโมเดล
อ่า
แถมเฉพาะแปลงโมเดล
ใช่คือถ้าเป็นแปลงอื่นเนี่ยอยากได้แบบเนี้ยก็คือเพิ่มเข้าไป30,000ครับเดี๋ยวทำให้ได้
ครับผม
อ๋อคือใครอยากได้แบบนี้เลยแบบนี้เลยแล้วก็มีศาลาให้ด้วยไหม
อ๋อ
มีครับมีศาลาไม้ไผ่
30,000 บาท
30,000 บาทเท่านั้นถูกมาก <laughs> ครับ
แปลงอื่นเพิ่มเอานะฮะ อันนี้ไร่เท่าไหร่ครับ
ไร่ละ325,000
แปลงที่3นะฮะ325,000แต่คุณไม่ต้องจ่ายอะไรแล้วนะฮะมีบ่อให้แล้วนะฮะแล้วก็เนื้อที่1
อืม
ไร่ 2 งาน
ใช่ครับ
แล้วแปลง4อะฮะราคา
แปลงสี่นี้ไร่ละ325,000เท่ากัน
เท่ากัน
ครับแต่จะเนื้อที่คือ1 ไร่ 1 งาน
ก็คือเล็กลงมาหน่อยหนึ่งนะฮะ
อ่าสบายกระเป๋า ไซส์พอดี
Safe ได้บ่อนี้ขนาดเท่าไหร่ฮะ50 วา
50 ตารางวาครับ
ลึกนะ
ลึกนี่อยู่ที่ประมาณ3.50 เมตร
ทำไมต้องขุดเป็นขั้นแบบนี้ครับคุณหนึ่ง
เพราะว่าเวลาเราปลูกต้นไม้อะครับเราจะปลูกแนวขอบบ่อได้ล้อมบ่อได้แล้วก็บริเวณเนี้ยครับมันจะตื้นกว่า
ล้อม
เราก็สามารถปลูกพืชริมน้ำได้คือผมออกแบบให้เหมือนสระว่ายน้ำในกรุงเทพแต่นี้จะเป็นสระน้ำสไตล์เกษตร
ครับ เลี้ยงปลาได้ไหมอย่างงี้
อ๋อ
เลี้ยงได้ครับ
เลี้ยงปลาได้ปลูกต้นไม้ได้นะฮะ
หลายคนสงสัยว่าเอ้ยตรงนี้มันจะทลายหรือเปล่าคุณหนึ่ง
ทลายเปล่า
ปกติแล้วเนี่ยเวลามาสร้างบ้านกันทำการเกษตรกันเขาจะปลูกหญ้าแฝกครับ
ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วก็ปลูกเป็นแนวต้นไม้คลุมคันดินไว้จะสวยมาก
อ๋อ เพื่อกันดินทลายด้วยและความสวยงามด้วย
ใช่ ถูกต้อง
ดินอุทัยเป็นไงครับคุณหนึ่ง
คือปลูกอะไรก็ได้
เขาเรียกว่าดินมีแร่ธาตุนะฮะ
สุดๆเลยครับ
นี่แร่ธาตุเต็ม
คือแต่ก่อนเนี่ยตรงนี้ปลูกอะไรฮะ
แร่ธาตุเยอะ ตรงนี้ก็จะมีปลูกไร่ทำมันปลูกต้นสัก
โอเค อ่า
ปลูก
อ๋อต้นสักด้วย
ที่นี่เขาศึกษาวิจัยกันขนาดจะปลูกทุเรียนกับตัวเมลอนได้
โอ้
ถ้าคนมีความรู้นิดนึงเนี่ยแล้วดินมันประกอบกับดินมันอุดมสมบูรณ์แบบนี้อยู่แล้วครับ
ครับ
คือทำได้เลย
โอเค
แล้วมีน้ำหน่อยอะจบละ
เออ
ใช่ใช่
แสดงว่าดินดี
ดินดี
นี่
ใครที่แบบอยากจะทำบ้านสวนอะเล็กๆอะไร่สองไร่ผมว่าเอาจริงๆนะ
ครับ อืม
ไม่ต้องไปซีเรียสว่ามันจะแพงกว่าแปลงอื่นเพราะว่ามันมีบ่อแล้วอะแล้วถมดินเรียบร้อยแล้วคือ
ใช่ ใช่
เรามาปลูกอย่างเดียวอะ
ใช่แล้วมาปลูกอย่างเดียวมาพัฒนาอย่างเดียวนะฮะครับ
ใช่ แล้วขนาดกำลังดีด้วย
ถูกต้อง
ใช่แล้วคือเราทำให้อย่างเงี้ยครับคือคุ้มมากถ้าไปทำเองคือราคานี้ไม่ได้เลย
ตอนนี้นะฮะเขาเพิ่งลงหินคลุก
หินคลุกครับ
กันไปนะมันไม่ใช่สภาพแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวพอเขาลงหินเสร็จ
ครับ
เดี๋ยวเขาจะมีรถไถอ่ะมาปรับให้เรียบและแน่น
อ๋อ
พอทำเสร็จปุ๊บเขาจะเอาน้ำมาลดเพื่อให้หนึ่งเลยนะฝุ่น
ครับ ครับ
และสองคือความแน่นของหิน
มันจะได้แน่นขึ้นเหรอ
มันจะแน่นเลยอันนี้เขากำลังเกรดหน้าดินหินคลุกนะให้แน่นครับทำอย่างเงี้ยประมาณ 3-4 รอบอย่างเงี้ยกว่าจะได้เรียบๆนะ
ครับ
จากปูดๆมันก็จะแบบขยายออก
แล้วอันนี้เราก็จะเอารถบดมาอีกทีหนึ่งใช่ไหม
อีกรอบหนึ่ง
อ๋อโอเคให้มันแน่นขึ้นโอเค
เพื่อให้มันแน่นตอนนี้เราอยู่ที่แปลงที่7แล้วแปลงนี้จะบอกว่าถูกสุดในเฟสนี้ก็ว่าได้
ถูกต้อง 285,000 เท่านั้น
ท้วน
ถ้วนครับแล้วก็สภาพพื้นดินเนี่ยมันสูงเป็นเนินเลยอยู่ตรงเนี้ยครับแปลง7เนี่ยคือมองวิวมองอะไรไปถึงหน้าถนนลาดยางนู้นเห็นวิวเลยครับ
ครับ บางคนอาจถามว่าแล้วจะปรับพื้นที่ให้ไหมครับแบบนี้
ครับก็คือปรับพื้นที่ให้
อ่า
นะ
สำหรับคนที่บางคนเขาชอบอยู่แล้วที่เป็นหญ้าอยู่แล้วหรือจะไม่ปรับเนี่ยก็บอกเราได้
ก็คุยกัน
ถูกต้อง
มาคุยกัน
ครับ
เนื้อที่แปลงที่7เนี่ยคือ1ไร่เล็กที่สุดคือมี5มี6มี7อ่ะที่1ไร่แต่5
ครับ
6ขายแล้วนะฮะเหลือ7นะแปลงเล็กที่สุด
ครับ
285,000
อ่า
285,000 บาทครับ
รวมทุกอย่างแล้ว
รวมครบทุกอย่างแล้วครับ
รวม
โอน
โอนรวมไฟรวมน้ำ
น้ำเรียบร้อย
ครับ
ต้องต่อมิเตอร์เองใช่ไหม
ต่อมิเตอร์น้ำเองผมเดินท่อให้ถึงหน้าแปลงแล้วครับ
สบาย
ครับผม
บอกเลยสวยมากนะขนาดพื้นที่ดินกำลังสวยเลย1ไร่นะฮะ
อ่า ครับผม
ไปดูแปลงสุดท้าย
แปลงสุดท้ายเนี่ยไฮไลท์ใช่ไหม
เรียกว่าโครงการเลยครับอันนี้
โครงการมณีดินครับโครงการที่31
โครงการที่31
ครับ
คือจริงๆบางทีมันการันตีด้วยจำนวนโครงการได้เลยนะ
ใช่ก็
31โครงการเนี่ยผมว่าคูณ8คูณ9เข้าไปได้เลยถูกไหม
ครับ เพราะว่าเราเดินโครงการด้วยความแบบความเป็นกันเอง
ครับ
นะครับอยากให้คนซื้อเนี่ยได้ที่ดินดีๆแล้วก็เน้นคุณภาพครับ
ครับ อ่ะนี่คือแปลงที่8ลึกไปถึงโน่นต้องบอกว่าถนนสาธารณะเข้าสู่ตรงนี้ก็คือที่ดินเราเลยนะ
ครับ ครับ ถูกต้อง
อืม
มันจะมีความลึกมากกว่าแปลงอื่น
ถูกต้อง
นะฮะ
แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังตรงนี้
อ่ะ
มันต้องมีอะไรใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมจะบอกว่าผมมาเห็นแปลงสุดท้ายนะฮะผมทึ่งเลยครับเนี่ยฮะคุณผู้ชม
แปลกๆอ่ะ
แนวเทือกเขาครับ แล้วก็เนี่ยบ้านครับ สังเกตบ้านที่บ้านไร่นะครับสร้างกันหลังใหญ่ๆไม่ธรรมดาเลยครับ
ครับ คือมันไม่ใช่แค่เชือกนี้นะมันยาวโอ้โหมันเป็นเยือกยาวไปถึงนู่นเลยฮะ
ฝั่งนู้นก็มี
ฝั่งนู้นก็มี
นะอันนี้คือเนื้อที่1ไร่1งาน ราคาเนี่ยจะแพงขยับขึ้นมาหน่อย
ครับ
เป็น 315,000 บาทแถมให้ลูกค้าผมหน่อยได้ไหมนิดนึง
โอเค ก็คือถมดินให้เหมือนกัน 50 <laughs> ตารางวาครับ
แถมดินแถมถมดินให้50ตารางวานะเฮ้ยแต่สวยจริงแปลงเนี้ยอันนี้คือไร่ละ 315,000
ครับ 15,000 บาท
อืม
1ไร่1งานก็คูณเข้าไป
ครับ
อ่ะสรุปเลยพี่
ตอนนี้เรามีด้านหน้าเนี่ยมีอยู่4แปลงนะฮะแปลงที่1เนื้อที่2ไร่1งาน50วานะฮะ
ครับ ครับ
ครับ
แปลงที่2แปลงที่3 1ไร่2งาน
ถูกต้อง
และแปลงที่4 1ไร่1งาน
ครับ
แปลงที่3และแปลงที่4จะเป็นแปลงโมเดลนะฮะ
ครับ
จะมีบ่อน้ำให้
อืม
มีรั้วคาวบอยให้
อ่า
แถมฟรีฮะศาลาพักใจ
นี่
แถมถมดินด้วย50วา
ครับผม
นะฮะมูลค่ากว่า 30,000 นะจะบอกให้
นี่ต่อไปแปลงที่7พี่
แปลงที่7เพราะแปลงที่5 6ขายแล้วแปลงที่7 1ไร่
1 ไร่เท่านั้น
285,000 บาท
ครับผม
และแปลงที่8ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะฮะวิวแบบนี้นะ
ครับ วิวอย่างนี้นะ
1ไร่1งาน
ครับ
ไร่ละ 315,000 บาท
นี่
เท่านั้น
เท่านั้น น้ำมาถึง
<laughs> น้ำมาถึงครับ
ไฟมาถึง
ไฟมาถึงที่สำคัญโอนฟรีติดภาระอะไรไหมครับตรงนี้
ไฟฟ้ามาถึง ไม่ติดครับ
ไม่มีอยู่แล้วนะฮะ
แปลงนี้เท่านั้นนะ
แปลงนี้นะ
พิเศษสุดๆคือถมดินให้50วา
นะฮะ
โอ้ดูที่เท่านั้นนะฮะ
โทรมาเลยครับ 0813441600
หลายๆคนถามผมมาเยอะมากมีลูกค้าบางคนนะไปซื้อที่ดินจากเจ้าของที่เอง
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าหลังจากซื้อขายกันอ่ะก็ไม่มีบริการอะไรเลย
เออ
ก็คือตัดขาดกันเลย
ครับ
แต่โครงการของคุณหนึ่งมีบริการหลังการขายไหมเรื่องปรึกษาเรื่อง
มีครับ คือใครอยากจะทำอะไร เช่น รั้วคาร์บอยนะครับ
อืม
ทำรั้วลวดหนาม
ครับ
นะครับ ทำเสาปักหลักเขต
ครับ
ถมดิน ขุดสระ
อ่า
นะครับ ติดต่อเราได้เลย แล้วราคาเนี่ยเป็นราคาแบบกันเอง
ซึ่งที่สำคัญตรงนี้นะฮะไม่ไกลจากชุมชนเลยนะฮะเซเว่นอีเลฟเว่นตรงนี้ 4 กิโลเท่านั้นมีตลาดนะฮะเทศบาลตำบลกาลุงอยู่ตรง
4 โล
ครับ
นี้เอง
ก็อยู่ตรงนี้เลย
3 โล
ใช่นะฮะ
คือจากเซเว่นเนี่ยขับตรงเข้ามาเป็นถนนคอนกรีตตลอดทางนะ
ไม่ต้องเข้าซอยให้ยุ่งยาก
ไม่ต้องเข้าซอย
ถึงเลย
ใช่
นะฮะ
1 2 3 4 7 8 6 แปลงเท่านั้นนะฮะมาก่อนได้ก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ มาก่อนได้ก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตัดหมดเลยรีบๆจองเลยเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจอูดูที่และ YouTube ช่องสุดเกล้าเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดที่ดินสวยๆจากอูดูที่ครับ อ๋อไปไหนอะ